FC โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งลูกนะ วันที่ 26 ที่ได้มา 26 กันยา สวน พี่บุ๋มนะครับ สวนมีลาบ เขาชะเมานะ ทุเรียนซานโฮโมเดลนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะเขียวๆหน่อยนะครับ เพราะฝนตกทุกวัน เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันว่าโดนฝนทุกวันเนื้อจะเป็นอย่างไรนะครับ ไป
เฮ้ ฮ่า ฮ่าจากการนาแล้วก็เวลาเย็นเย็น เป่าคลุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นตามคันนา
FC เริ่มได้ กลิ่นมาแล้วนะ ฟังเสียง โอ้โห โอ้โห เสียงเพราะ แกะสิครับรออะไร เสียงขนาดนี้ลายมาชัดเจนนี่นะ นี่ลายมาแล้วนะ จริงๆด้วยลายมาแล้ว เดี๋ยวลายฝั่งนี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ ลายมาแน่ๆครับ แงะสิครับรออะไร แทนแทนแทน โอ้ย แทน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  โอ้โห นี่ครับ สุกแน่ๆเพราะว่าอะไรเนื้อหลุดออกจากพลูเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมาก โอเคหนูถ่ายรูปก่อน ครับ FC เป็นไง เนื้อแห้งๆเลยนะ เงากล้อง นะ เนื้อแห้งๆเลยครับ FC อ่ะเดี๋ยวเราแกะใส่จานก่อนแล้วเราค่อยชิมกันนะครับ FC เรียบร้อยแล้ว นะครับทุเรียนหมอนทองสวนมีลาบนะครับของพี่บุ๋มที่เขาชะเมา เป็นทุเรียนที่มันหลุดออกมาช่วงฝนตกตลอดอันดับแรกก่อนเลยเนื้อที่เราสังเกตได้คือมันไม่เละก่อน ไม่เละก่อนนะครับเนื้อเขาไม่เละเนี่ย นะ เราปอกในขณะที่มีกลิ่นหอมมาแล้วนะกลิ่นหอมมาแล้ว นะครับ พอเราไม่มั่นใจว่าทุเรียนโดนฝนเนี่ยบางทีมันสุกฟังเสียงเดียวไม่พอต้องเอากลิ่นด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มชิมกันว่าเนื้อขออย่าให้เละอย่างเดียวเป็นใช้ได้ ความหวานอาจจะไม่เท่าไหร่นะทุเรียนฝนนะครับ FC เราชิมแบบอันน้อยๆก่อนเลย อันดับแรกก่อนไม่ขม อันดับสองหวานอยู่ในระดับที่ 8-90% นะครับ แต่เนื้อมีความฉ่ำนะครับ อันนี้ทำใจเลยทุเรียนโดนฝนทุกวันนะครับ ไม่ขึ้นท็อปนะครับไม่ไส้ซึมนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะนี่เป็นทุเรียนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ซานโฮโมเดล
เต็มระบบ
เต็มระบบเลยในช่วงที่เขามีดอกออกมานี่ FC
เป็นทุเรียนสาวด้วย
แล้วก็เป็นทุเรียนสาว นะครับทุเรียนสาวเอาลูกปีแรกๆเนี่ย จะคุมทรงไม่ค่อยสวยบวกกระโดนฝนนะครับบวกใบอ่อนมาอะไรมาเงี้ยแต่ถือว่าตอนนี้ เนื้อไม่เละไม่ขมถือว่าโอเคผ่านแล้วสิ ไม่มีรอยเขียวฉ่ำๆก็คือโอเคนะครับ หมูอร่อยมากนี่ขนาดเป็น เรากินเม็ดไปปลายมานะพูรีบๆนะ มาเดี๋ยวผ่าดูเม็ดหน่อยว่าเป็นยังไง FC มา พูนี้นะครับ นี่แก่นะครับดูเนี่ย แล้วก็ไม่แฉะไม่เฉอะนะ FC ดูดีๆ เม็ดก็ ดีครับเพราะว่าเม็ดไม่เต็มไม่อ้วน นะครับเม็ดมีความรีบ แต่ก็ไม่ได้รีบจนแบบผอมไปเลยนะครับ นะหน้าฝนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราแอบแดดนิดนึง เนี่ย แสงได้ไหม หน้าฝนเนี่ยนะครับเราทำทุเรียนได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วนะ เนี่ยครับ ที่ลูกไม่มีท็อปนะครับไม่มีท็อป แล้วก็ ทุเรียนยังไม่เป็นไส้ซึม สุดยอดมาก นะครับ FC เดี๋ยวเราลองชิมเม็ดนี้ดูด้วยนะครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับพูที่มีเม็ดนะ มันอะ แล้วก็เนื้อไม่ฉ่ำเกินไปนะครับดู ไม่ฉ่ำเกินไป นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเนื้อแห้งนะ มีเม็ดอร่อยครับ มีเม็ดอร่อยกว่าไอ้ปลายๆเมื่อกี้นี้ชัดเจนมากมีความเข้มข้นชัดเจนมากของรสชาติเข้มข้นกว่าเยอะเลย มีกลิ่นแรงกว่า ที่ไม่มีเม็ดนะครับเนี่ย แสดงว่าการดูดเอาของอาหารเนี่ยเม็ดสำคัญมากนะครับ FC พูที่มีเม็ดจะอร่อยมาก อร่อยมาก ฝากไว้ครับ ใครอยากใช้ผลิตภัณฑ์ซานโฮโมเดลก็ ค้นหาได้นะครับ มีคลิปมากมายให้เรา โอ้ยเต็มปาก มีคลิปมากมายให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับ FC นะขอบคุณคลิปขอบคุณทุเรียนสวนมีลาภของพี่บุ๋มด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปเอามากินอีกนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
จัดส่งทั่วประเทศไหม
จัดส่งทั่วประเทศนะครับ สินค้าซานโฮโมเดลนะครับ FC
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ